วันนี้เราจะมาเปิดไข่แล้วก็เอา brainrot เนี่ยมารวมร่างกัน แล้วหลังจากนั้นก็ทำให้ brainrot มีเงินมากขึ้น เราเก็บเงินไปซื้อข้าวซื้ออะไรกิน แล้วหลังจากนั้นเราก็รวยไปซื้อบ้านสักหลังหนึ่ง
เดี๋ยว
รู้สึกว่าเบื่อการทำคลิปแล้วเลิกทำเลยไหมปิดเลยไหม
ไอ้ปิดไม่ได้นะเฟ้ยไม่งั้นจะเอาตังค์ที่ไหนกินข้าวอ่ะ
เออ
ถ้าทุกคนอยากให้ผมนั้นทำคลิปต่อไปอย่าลืมกดไลค์คนละหนึ่งทีเป็นไงเทคนิคการเรียกไลค์ของฉัน
โอ้ยตอนนี้คนเขารีบกดไลค์แล้วอ่ะ
โดยเกมนี้ทุกคนครับเป็นเกมที่เราจะต้องมาเก็บไข่ตรงนี้พวกนายนี่สามารถซื้อได้นะเว้ย
อ๋อ
หลังจากนั้นเราจะเอาไข่นี้นะมาใส่ในฟาร์มเราแบบนี้อาจจะสอนเล่นก่อนเบื้องต้น แล้วเราก็สามารถเอา2ตัวที่เราเปิดได้เนี่ยไปผสมร่างกันได้นะพวกนาย
เฮ้ย
โอ้ยเอามาฟิวชั่น
โอ้โห ตัวเล็กคือ baby ตรงมาดูตัว2นี้โอ้โห บาเลริน่าคาปูชิน่าแบบ baby
ถ้าสองคนนี้มีลูกกันได้เลยอะเนี่ย
อะไรไม่ลุกกันได้เลย คือนายจะพูดอะไรเนี่ย
ก็หมายถึงตอนฟิวชั่นไงเจ้ากบ
เออ
อ๋อ ถ้าเกิดฟิวชั่นจะดูสิว่ารูปของทั้งสองนั้นหน้าตาแบบไหนใช่ไหมลองดูซิในใส่ฟิวชั่นตรงนี้นะทุกคนนะเปิบ
มันเป็นการจำลองเลยนี่นะว่ามีลูกแล้วจะเป็นแบบไหนอ่ะ
หลังจากนั้นเราจะทั้งสองนั้นมารวมร่างฟิวชั่นกันเลย ดูซิว่าหน้าตาจะออกมาแบบไหน
เฮ้ย
เดี๋ยวนะทำไม โอ้โห นี่ได้แม่มาเยอะใช่ไหมเนี่ยเด้อ
ได้ขามาแค่ตุงอ่ะ
ตรงนายมีความสามารถทำได้แค่ขาอย่างนั้นเหรอ
และขายังเรียวเล็กเลย
อะไรล่ะเนี่ย
ไปโรงเรียนจะโดนล้อไหมเนี่ยว่าขาไม้เนี่ยฮะ โอ้โห หน้าตาจะสวย แล้วหลังจากนั้นพวกนายเราก็เอาตัวที่เราผสมเนี่ยมาวางไว้เพื่อเก็บเงินนะ
โอ้ย
ประมาณนี้เลยแต่เกมเนี่ยมันมีอะไรเซอร์ไพรส์กว่านี้รู้ไหมคืออะไรพวกนาย
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะตะกาบอ่ะ
นายเรากดไปดูที่ shop สิของทุกอย่างในร้านค้านี่ทุกอย่าง1 Robux เท่านั้น
เฮ้ยโอ้ลด 99%
โอ้โห เหมือนเกมเขาแบบว่าเหมือนจะปิดแล้วป่ะเนี่ยให้ขายถูกจังเลยเนี่ยฮะ
250ก็หนึ่ง 10,000ก็หนึ่งเหมือนเดิมเลยอ่ะ
ฉลามได้เติม250ไหมล่ะ เอางี้บางนายเราจะเติมของตรงนี้หมดเลยเพราะว่ามันหนึ่งนะเราถือว่าอุดหนุนกันละกันนะคะเติมให้หมดเลย
ครั้งแรกเลยที่ได้ใช้ชีวิตแบบเศรษฐี
ใช่
เสียเงินไม่เยอะด้วย
Mega Egg Luck เนี่ยทุกคนก็แค่1 Robux เท่านั้นนะคะพอมูราคานี่ถูกแบบย่อมยาวมากไง99%ส่วนอันนี้ทุกคนครับไข่อันนี้เราสามารถซื้อได้10ฟองก็คือ10 Robux นะฟองละ1โอเคเดี๋ยวซื้อเลยละกันนะทุกคนเราจะได้มีไข่เทพไว้ กดซื้อมาปรึบไหนลองเอานี่ดิตัวฟรีที่ได้มาจากการเติมแล้วก็อันนี้ดูซิว่าจะเป็นไงพวกนายรอดูนะ
นี่หน้าตาเป็นแบบไหนเนี่ย
อาจจะเป็นส้มมีหนามกระบองเพชรก็ได้นะทำไปเล่นไป
โอ้โหน่าสนใจลองดูเลยเจ้ากบ
กดมาดูสิว่าลูกออกมาจะเป็นยังไง
เกินความคาดหมายสุดๆเลยไม่เห็นเหมือนกระบองเพชรเลยอ่ะ
แล้วทำไมตัวต้องลอยด้วย
อาจจะเพราะว่าตัวมันเตี้ยโอ้ยโอ้ยมันลอยจริงว่ะเฮ้ย
เฮ้ยมันลอยจริงนะเนี่ย
ลอยเจลอยเป็นลูกโป่งเลยอะ
ทำไมมันลอยแบบนี้ฮะ
อ๋อฉันเห็นแล้วขโมยรองเท้าของลีลาลีลามาใส่
อ๋อขโมยมาแล้วทำไมไม่เอาตัวมาหน่อยแล้วแกเบลดีๆโดนใส่แค่รองเท้าลีลีลาลีลา
เออ
ก็ทนไม่ไหวแล้วจะขอไปปลูกที่บ้านตัวเองก่อนนะเว้ย
โอเคเดี๋ยวเราแยกย้ายกันไปเลยนะพวกนายนะ
เดี๋ยวฉันผสมตัวเทพๆมาให้ดูเลย
นี่ทุกคนส่วนไข่นี้ก็ได้มา2 นาทีแล้วก็ได้ไข่นี้มา4 ฟองที่เราเติมก่อนหน้านี้เดี๋ยวเอาวางไว้ก่อนละกันจะได้นับเวลาไว้เดี๋ยวผมซื้อฟาร์มนิดหน่อยละกันทุกคนอ้าวเดี๋ยว
อะไรเหรอ
อะไรอะเจ้ากาบอะ
มันคนละฟาร์มกับที่วางตัวเหรอมันเป็นฟาร์มแครอทเฉยเลยไงอันนี้ทำอะไรได้คือได้นี่มาพวกผักพวกแครอทพวกอะไรอย่างงี้คืออ๋อนี่ไงมันให้อาหาร brainrot ได้นะ โอ้โหแล้วโตเลย
ว้าว
ว้า ยขนาดเพิ่มขึ้น
กดเสียงกันเพิ่มเพื่ออะไรเป็นการคูณ EP เหรอใส่ mutation ได้ใช่ไหมตรงนี้ลองใส่ไปดูซิเราสามารถกดปั๊มไปเรื่อยๆได้เพื่อเพิ่มเลเวลไอ้ผลไม้
ได้เวลาเปิดไข่สวรรค์สุดเทพแล้ว
อ้าวแม่
เฮ้ย
อาจเจอ
ฉลามจะได้ตัวอะไรโอ้โห
เฮ้ย
Baby Heavenly Fully เดี๋ยวเปิดให้หมดก่อนแล้วค่อยเอาไปผสมกันดีกว่าเนาะ
ได้เลย
เฮ้ยอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ
งั้นเอาแบบเร็วๆเลยฉลามดูซิตัวนี้ได้อะไรตัวที่สองนี้
เฮ้ย
ตัวเดิม
ตัวเดิมอ่ะต่อไปเล
เอาแบบเร็วๆคนดูจะได้ไม่เบื่อเกินไป
ย
เฮ้ยฟูลี่
เฮ้ยอันนี้ล่ะ
โอ้ตัวใหม่แล้ว
โอ้ยโอเคตัวใหม่ตัวใหม่
เฮ้ย โบเนกาอัมบาลบ
อัมบาลาบือ
ู เอ๊ะจะว่าตัวเนี้ยคือตัวที่กากสุดในบรรดาไข่ที่ฉันมีแน่เลยอ่ะ
นายลองดูใช่ 50% กากสุดแต่ถ้าเกิดว่านายลงดีนายจะได้ 0.1 นะไอตัวดาวสาวแน่
ใช่เจ้าวัว
และมหากาบเปิดเลยมหากาบ
มีอะไร
โอ้ย
โอ้ยเบบี้คาปูชิโน่ นายอยากดูตัวไหนรวมร่างกันฉลามนายลองเอามารวมร่างกันดูสิฉันอยากเห็น
เรื่องมาเลยเรื่องมาเลย
อ๋อ ถ้าจะเอาอูดินกับไอคาปูชิโน่แล้วกันนะ
ได้เลยลองเอาสองตัวนี้ไปรวมร่างกันดูสิว่าลูกออกมาน่าจะเป็นยังไง
ส้มมือสังหาร
หน้าตาเป็นกล่องแน่เลยอ่ะ
ไหนลองดูกันสิ
รับชม เอ๊ะ
เฮ้ย
ลอยมาเดิมในดูทรงเนี่ยลอยมาเดิมแน่นอนเลยแม่
อะไรเนี่ย
เหมือนกับตอนที่เจ้ากบรวมกับลีลีลาลีลาเลยเปลี่ยนแค่ขา
เนี่ยขามันรวมร่างเฉยๆอะตะกราบ
อุ้ยฉันว่าจะต้องลองเอาส้มไปไว้ฝั่งขวาบ้างไหมฝั่งขวาแล้วก็ไว้นี่ฝั่งซ้ายบ้าง
ว่าแต่เราเอาไอ้นี่ไปรวมอีกได้ไหมอ่ะโอ้ยเหมือนจะได้อะเนี่ย
ว้ย
เฮ้ยได้ด้วยอ่ะ
นายฉลามลองเอาหายตัวหนึ่งมาดูสิตัวอะไรเป็นรวม
โบเนกาอัมบาลาบู
ลองดูสิบริการลมแรงอีกรอบหนึ่งว่ามันจะได้ไหมทุกคน
ฟิวชัน
จะได้ตัวอะไรมาจะเป็นแบบไหน คือเหมือนส้มมันหายไปเลยเป็นแค่ส่วนแขนแล้วที่เป็นส้มแน่
ส้มถูกบีบอัด
กลายเป็นยางในรถยนต์ซะแล้ว
มีแค่นี้นะรูปร่างนะทุกคนนะ
แล้วเหมือนว่าไอ้ช่องสีเขียวเนี่ยจะเป็นเบสตัวด้วยอะเนี่ย
เออจริงจะเป็นแบบส่วนมากที่มีตัวเขาเรียกว่าอะไรไหมจะเป็นเบ็ดตัวหลักอ่ะสีเขียวนี้
ใช่จะเป็นตัวหลักส่วนสีเหลืองจะเป็นแบบตัวผสม
เอเลี่ยนนายซื้อไข่สวรรค์มาใช่ไหมเราไปเปิดบ้านเอเลี่ยนดูบ้างดีกว่าว่าจะได้ตัวดีไหม
แต่ฉันยังไม่ได้วางไข่สวรรค์เลยจักกว่า
อ้าว
ไปวางสิวะไอหัวเตอ
เฮ้ยก็ฉันวางแต่ไข่ธรรมดาโทษที
พวกนายอย่าเพิ่งไปมาดูของฉันก่อนฉันผสมอีกตัวหนึ่ง
อ้าว ไหนลองดูตัวนี้ระหว่างตัว ฮิปโปกระบองเพชรแล้วก็ตัวฟูริฟูรินะทุกคนนะอะไรฉลาม
กดเลยกดเลย
รวมร่าง
ว้า
เฮ้ยเท้า
โอ้โหแต่มันตัวใหญ่ขึ้นได้ไหมเนี่ยใช่ไหม
แต่ไม่ค่อยเท่เลยอ่ะ
ส่วนใหญ่ก็เป็นตัวเหลี่ยมๆเปลี่ยนแค่เท้า
นึกว่ารูปร่างมันใจนี่กว่านี้อ่ะไหนเรื่องลองดูซินายเปิดได้หมดเลยเว้ยเริ่มจากไข่นี้เลย
ไข่แรกเลยอ่ะมา
แล้วเปิดได้หมดเลยเปิดได้หมดเลย
เปิดให้หมดเลยเปิดให้หมด
โอเคตึงๆ
ทง
ตัวนี้แหละตัวนี้อะไรมาดูกัน
คาปูชิโน่เด็ก
คาปูชิโน่ตัวนี้
ไม่เอาตรงนะไม่เอาตรงเอ้ย
โอ้ ส่วนตัวนี้แหละอ๋อทีปีทอปี
ว้าวจะกุ้งจะกุ้ง
และนี่แหละ
ตัวอะไรโอ้เดียน
โอ้ ตรงตรงไอ้ไม่ใช่ตรงตรงอุดีดีเดิน
อูดิน
ใช่ใช่ใช่แล้วก็ตัวนี้
ฮิปโป
<laughs> คิปปอ
ทำไมฉันได้ไม่ซ้ำเลยเนี่ย
ดีไล่แล้วนะจะได้หลากหลายนะ
โอเคไม่น่าทักเลยซ้ำ
แล้วก็โอ้ฟูริฟู
เจ็บ
โอ้ยเบบี้ฟูรี่
ริฟูริฟูลา
นี่ก่อนเลย
แล้วก็รวมร่างกับอะไรตัวนั้น
นี่ตัวนี้ไงล่ะจักกว่า
โอ้โหไหนลองดูเดี๋ยวลองดูว่าจะเป็นไงตัวนี้เป็นหลักเห
โอ้
มานี่
รอ
มานี่เลย รวมร่าง เฮ้ยเยียบ
โอเคไม่ได้ต่างที่ฉลามรวมร่างเลยมาแค่ขาเปลี่ยนโอ้โห
เปลี่ยนแค่รองเท้า
เปลี่ยนกระเท้า
มีแน่ละเกมนี้ถึงลดราคาทุกอย่างเหลือหนึ่งไงมันหมดสภาพแล้วใช่ไหมเนี่ยฮะ
เฮ้ยไอเลียนแล้วถ้าเป็นไอเจ้านี่ที่มีสี่เท้าอ่ะ
เฮ้ยเราจะผสมอะไรอ่ะ
ผสมมาอูดินแม่
ลองดูแม่แต่เอาดีไปด้านขวา
โอเคโอเคตัวนี้เป็นเบสหลักเนาะ
ลองดูซิตัวนั้นเป็นเบสหลักนะทุกคนนี่
จะเป็นจังไหนไปรับชมกันเลย
มาไอ้
เฮ้ยเปลี่ยนอยู่
โอ้หดขาทิ้งเหลือสองขาซะแล้ว
อะไรทุกคนครับผมลองเปิดไข่สวรรค์ผมบ้างนะมาดูซิเป็นไง อาโบเนโบอาโบเนกาตัวนี้แหละ ตัวระดับหาง่ายอยู่ยังไม่ใช่ตัวหายาก
ไม่มีดวงเลยเพราะว่าเขาลดราคาถูกแล้วอ่ะ
ดวงที่ซื้อมาเป็นดวงปลอมแล้วแบบว่าเนี่ย คาปูชิโน่แอสซัสซิเนอร์จะเป็นยังไงถ้าเกิดว่าเรานะเอานี่มาเลยลูกตุงๆกับนี่มารวมร่างกันดูซิเป็นไงอาจจะเป็นน้องคาปูชิน่าตุงๆถือดาบของคาปูชิโน่ก็ได้นะลองดูซิทุกคนจะเป็นไงวะ ไม่ได้มีความตื่นเต้นอะไรเลย
ว้ายเกิดอะไรขึ้น
ว้าย
เฮ้ยอีเวนต์มา
อุ้ยอย่างนี้ตัวเราจะติดสถานะไหมเนี่ยน้องผู้หญิงคนนี้เหมือนเดิมนะลูกตุงตุงกับลูกคาปูชิน่าแล้วก็ลูกแอสซาซิโนรวมร่างกับนี่โอ้ดีดีดีดินมาดีดีดีดินแบบที่รวมมาแล้ว ดูสิว่าจะเป็นไงนะทุกคนนะ ว้าย
ขโมยรองเท้าพ่อมาใส่เหรอ
อ๋อยมาแล้วบาเลริน่าคาปูชิน่าเท่าไหร่วะเนี่ย10%นะทุกคนตัวนี้ถือว่าเป็นลางดีอยู่ นี่คือตัวอะไรมาดูสิ ไป
โอ้ยอะไร
อะไรเนี่ย
ตัวดาวเสาร์
เฮ้ย
โอ้โห400ต่อวีได้แล้วเรียบร้อยตัวนี้ 0.1%
เฮ้ยไปดูเลยไปดูเลย เฮ้ยนายคิดจะรวมเปล่าวะจะกว่า
รวมแน่นอนเพื่อทำให้เงินมากขึ้นนี่เดี๋ยวเราตัว top ๆมารวมกันเลยผมจะเอาตัวนี้เป็น base หลักนะทุกคนแล้วก็เอาน้องคาปูชิน่าเป็น base รองหลังจากนั้นมารวมร่างกันเลยพวกนายดูสิ
ต้องเป็นดาวเสาร์ขาสวยแน่เลยอะนี่ไง
นั่นไง
จริงด้วย
จบการนอล่าความที่
โอ้โหนึกว่าจะมีเขาโครงของคาปูชิน่าด้วย
เดี๋ยวเรามาวางดูซิได้เงินต่อวีเท่าไหร่อ่ะ525ก็ดีขึ้นนะเดี๋ยวรอบนี้ผมจะเอาน้องผู้หญิงคนนี้มารวมร่างกับดาวสาวเพื่อเพิ่มเงินละกันนะทุกคนนะรวมร่างกันเลยปึ๊บ จะเป็นไงดาวสาวโอเคขาเตี้ยขึ้นแล้วเดี๋ยวเรานี่ด้วยมาเก็บผักตรงส่วนนี้เดี๋ยวไปให้น้องนั่งหมดเลยให้น้องกินเยอะๆจะได้อ้วนกว่านี้ปึ๊บว้าวใหญ่จริงโหใหญ่เกินควร
ใหญ่ขนาดไหนละนั่น
เฮ้ย ว่าใหญ่จริงอย่าทะลุอะไร
ได้เงิน714ต่อวี
ต้องรีบไปทำของตัวเองแล้ว
ต้องให้กินอาหารบ่อยๆด้วย
เปรเปรปาตาปิมเดี๋ยวลองเอาเปรเปรมารวมร่างกับตัวสวรรค์นี้จะออกมาเป็นเปรเปรสวรรค์หรือเปล่ามาดูกันเลย เป็นเปรเปรที่มีขาทองเพื่อ อะไร
ฉันสร้างสุดยอดสิ่งมีชีวิตแล้ว
เฮ้ยตัวอะไรฉลาม
ไหนไปดูซิตัวอะไร
อ้าว อันนี้จะพาไปเดินโชว์ตัว
ว้าย โอ้โห อันนี้คือนายเปิดได้เหรอ
ไหลไปเลย
อะไร
เอ๊ะแล้วนายมีตัวไหนเทพบ้างสวนนาย
ตอนนี้ฉันน่าจะมีแค่อันนี้นี่ดู
อ๋อโหขาแข็งแรงมาก
เป็นไงล่ะตัวสูงด้วย
ทุกคนครับตัวนี้คือผลไม้1 ล้าน XP นะครับเราจะเอาไปให้ brainrot ของเรานะกินซึ่งผมจะเน้นปั้นตัวนี้ให้มันห่อแค่นะเดี๋ยวลองดูสิ โอ้โหใหญ่นิด ไม่ใหญ่แล้ว ไม่ใหญ่แล้ว โอเคใหญ่ขึ้นอีกนิดนะทุกคนตอนนี้อายุ19ผมว่าผมขี้เกียจเล่นแล้วมาประมาณนี้พอละกันนี่ฉันเอาตัวนี้มาโชว์พวกนายเลยพวกนายมีตัวอะไรมาโชว์ฉันบ้าง
โอ้ยโอ้ธรรมดามากเลยของพวกนายอ่ะ
เอาว่าของนายคือตัวอะไร
ทำไมนายจะโชว์อะไรอ่ะ
เอ๊ แถมมีเจ้านี่ด้วยอ่ะ
การรวมร่างก็ไม่ได้ว้าวเท่าไหร่วะพวกนายว่าไหม
ใช่นึกว่าจะผสมผสานกันน่ะที่ไหนได้มาแต่เท้า
ใช่ ถอดขามาเปลี่ยนกันเฉยๆอ่ะ
สำหรับวันนี้พอกันนี้ละกันไว้เจอกันใหม่นะทุกคนหวังว่าทุกคนจะชอบนะคะสำหรับเกมนี้มีสิ่งที่ดีอยู่หนึ่งอย่างก็คือของ1 Robux นั่นแหละดีมาก
ใช่นอกนั้นก็เดิมๆซ้ำๆ
อยากให้ดูเกมราคา1 Robux จังเลยอ่ะ
กบเลียนล้านไม่ใช่กบล้านเลียนกบเลียนล้านไม่ใช่ล้านกบเลียนกบเลียนล้านไม่ใช่เลียนล้านกบแต่เป็นกบเลียนล้านกบเลียนล้านกบเลียนล้านไม่ใช่กบล้านเลียนกบเลียนล้านไม่ใช่ล้านกบเลียนกบเลียนล้านไม่ใช่เลียนล้านกบแต่เป็นกบเลียนล้านกบเลียนล้าน